สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผม ChampPPTX ก็จะมาแนะนำวิธีการบันทึกวิดีโอการจัดการเรียนการสอน หรือเราจะใช้การบันทึกวิดีโอเนี้ยกับวัตถุประสงค์อื่นก็ได้นะครับ แต่เราสามารถทำได้บนโปรแกรม PowerPoint ครับ สำหรับวิธีการนะครับ วิธีการนี้ผมเคยแนะนำไปในคลิปแรกเลยที่ผมจะทำขึ้นมานะครับ เราสามารถกด Record Slide ตรงนี้ได้ถูกไหมครับ หน้านี้ขึ้นมา โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถกด Record นะครับ แล้วก็พูดไปทีละสไลด์ได้เลย มีข้อควรระวังเพียงแค่ระหว่างสไลด์เนี่ยสมมติสไลด์หนึ่งไปสไลด์ที่สองเนี่ยนะครับ ต้องเว้นช่วงนิดนึง ไม่งั้นเนี่ยเสียงจะหายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามีวิดีโอ เช่นสไลด์หนึ่ง สอง สาม สไลด์ที่สามเนี่ยเป็นวิดีโอนะครับ ผมตั้งแค่ให้วิดีโอนั้นเนี่ยเล่นอัตโนมัติ สไลด์ที่สามผมไม่ต้องบันทึกเลยนะครับ เวลาที่เรา Export ออกมาเป็นวิดีโอเนี่ย ก็จะสามารถเล่นวิดีโอโดยอัตโนมัติได้ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำวิธีการนี้ ผมเลยแค่ preview ให้ดู วิธีการที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ วิธีการที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่อยู่ในเมนู Recording ตัวนี้นะครับ Recording ตัวนี้นะครับ เวลาเรากดมาที่ Recording แล้วเนี่ย เราสามารถกดไปที่ Screen Recording ตรงนี้ได้ Screen Recording คือการบันทึกหน้าจอเลยนะครับ กดไปทีนึงนะครับ แล้วโปรแกรมเนี่ยก็จะย่อลงมา แล้วสิ่งแรกที่โปรแกรมให้ทำคือ เลือกพื้นที่ที่จะอัดก่อนนะครับ เช่นผมต้องการอัดเต็มหน้าจอเลยนะครับ ผมก็คลิกซ้ายลากมาเลยนะครับ แล้วปล่อยมือ ทีนี้นะครับเราสามารถกดปุ่ม Record ได้เลย หรือจะกดปุ่ม Windows Shift R ก็ได้นะครับ กดไปที่หนึ่งปุ๊บ จะนับถอยหลังนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ เราสามารถสร้างสไลด์โดยการคลิกขวาแล้วก็ New Slide นะครับ วันนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็กดไปที่ตัว Stop ได้เลยนะครับ Windows Shift Q ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็จะได้วิดีโอที่บันทึกจากโปรแกรม PowerPoint แล้วนะครับ คือมาอยู่ในสไลด์ของเราเลย อ่ะเดี๋ยวลองกดเล่นดูนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ เราสามารถสร้างสไลด์โดยการคลิกขวาแล้วก็ ก็จะประมาณนี้ โดยที่ทุกคนเนี่ยสามารถคลิกขวานะครับ ถ้าเกิดต้องการแค่วิดีโอตัวนี้นะครับ ไม่ได้ต้องการทั้งไฟล์ PowerPoint เนี่ย ต้องการแค่วิดีโอตัวนี้ คลิกขวาแล้วก็ Save Media As สมมุติผมเลือกไปที่ Desktop นะครับ ผมกด Save เซฟเร็วมากเลยเห็นไหมครับ เซฟเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมลอง preview ไฟล์ให้ดูนะครับ ไฟล์ที่ได้เนี่ยจะเป็นไฟล์นี้ ก่อนเปิดไฟล์เดี๋ยวผม property ให้ดูก่อนครับ สิ่งที่ได้นะครับเราจะได้ขนาดวิดีโอเนี่ย Full เอช ดี ได้เลยนะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ย สิบ เฟรมต่อวิ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยก็โอเคเลยในการบันทึกการสอนต่างๆนะครับ บันทึกให้เรียนได้รับชมต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถลองไปทดลองใช้กันดูได้ครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างไฟล์กันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม PowerPoint อ่าเห็นไหมครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เลย เพิ่มเติมนะครับสำหรับไมโครโฟน การตั้งค่าไมโครโฟนเนี่ยว่าอยากให้โปรแกรมเนี่ยใช้ไมโครโฟนตัวไหนนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งค่า default ไว้ตรงไหนสำหรับการตั้งค่า default หรือว่าตั้งค่าพื้นฐานของไมโครโฟนเนี่ยเราสามารถทำการคลิกขวานะครับ แล้วกดที่ Sound ได้เลยนะครับ พอกด Sound ปุ๊บนะครับ ไปที่ Recording ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมเลือก default เป็นไมโครโฟนเห็นไหมครับอ่าเราสามารถคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนค่า default ได้นะครับ set as default device ได้ ทีนี้เนี่ยพอเรากด record ในโปรแกรม PowerPoint เนี่ย พอเรากด record ในโปรแกรม PowerPoint เนี่ย PowerPoint ก็จะเลือก device ที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ